มีนโยบายจากรัฐบาลก็คือได้เหมือนกันแค่เหมือนว่าทยอยแค่นั้นเองนะคะไม่ต้องซีเรียสนะคะ ส่วน ใคร ที่ยังไม่ได้ลง ปลูกแต่ยังไม่ได้ลง ก็สามารถมายื่นเอกสารตรงนี้ได้ หรือเอาเอกสารเตรียมมาให้แล้วเอากลับไปกรอกที่บ้านได้ แล้วอาทิตย์หน้า
ตอนนี้เขากำลังบรรยายเรื่อง การลงทะเบียนข้าวอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาร่วมการประชุม
จะปิดรับวันสุดท้าย ฟังให้ดีนะฝากบอกเพื่อนด้วยนะคะ ปิดรับวันสุดท้ายเนี่ยคือ 15 ตุลา แต่ หนูไม่อยากให้ถึง 15 ตุลาเพราะว่ามันจะหมิ่นเหม่มาก
อันนี้ฟัง
อย่างมันมีอะไรผิดพลาดแล้วมันแก้ไม่ทันเพราะฉะนั้น
ตรงนี้วิทยากรกำลังกล่าวคำ
ภายในกันยาได้ไหม เนาะฝากบอกเพื่อนนะคะภายในกันยาให้มาขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อย
หัวหน้าเกษตรกำลังกล่าว มีผู้คนมากันมากหน้าหลายตา
มันจะได้ไม่หลุด เพราะรอบที่สองมันก็จะจบแล้วนะคะ แล้วก็ ชี้แจงอีกนิดนึง ได้ข่าวมาแว่วๆใช่ไหมมีปุ๋ยคนละครึ่งแว่วๆมาใช่ไหม อยากได้ปุ๋ยหรือว่าอยากได้อะไรมากกว่ากันไม่รู้เนาะ อันนี้เราเอาไว้ในใจ คือตอนนี้เราก็รู้ว่ามันอยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเนาะ ค่ะแล้วเปลี่ยนผ่านนายกมันก็เลย นโยบายต่างๆมันก็อาจจะ ล่าช้าไปนิดนึง เพราะฉะนั้นตอนนี้ ทางสำนักงานเกษตรก็ยังไม่มีต้องเรียกว่ายังไม่มีข้อมูลเพราะเขาก็ยังไม่ได้บอกว่าให้จะให้หรือไม่ให้จะให้เราทำอะไรไม่รู้เลย สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คือประชาคมข้าวรอไว้ก่อนถ้ามันมีนโยบายลงมาก็คือ
ตอนนี้กำลังกล่าวคำ
เราประชาคมข้าวแล้วเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีปัญหา ทีนี้รอฟังว่า
ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟัง
รัฐบาลเขาจะว่าอย่างไรนะคะ ถ้าเกิดรัฐบาลเขาจะจ่ายเหมือนเดิมก็เราก็ได้หรือถ้าจะเป็นปุ๋ยคนละครึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวแล้วแต่ฟังก่อน ตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนแต่ว่าเราทำประชาคมให้เสร็จก่อน เดี๋ยวรอผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยก่อนเนาะ
กำลังรอผู้ใหญ่บ้าน
ไหนขอซาวเสียงหน่อยเดี๋ยวหมู่ไหนเยอะให้หมู่นั้นก่อน หมู่หนึ่ง38 คนมากี่คนไหนยกมือสิ ถึงครึ่งหรือยังเนี่ย
นี่หมู่สาม
ยัง
กำลังยกมือ
ต้องตามเพื่อนไหมนี่ มือหนึ่งเนี่ยต้องตามเพื่อน เอาสองคนเถอะนะ เอามือลงค่ะ สองคนก็สองมือเนาะ สองมือ ถ้าสามคนนี่แย่เลยนะ สองคน ถ้าสามไม่ไหว
มี
ต่อไปหมู่สามยกมือหน่อยหมู่สาม
อ้าว หมู่ 3 ว่าซั่น
เกิดมีเพื่อนเรียกเพื่อนมานะ
มา มาตามมา
หมู่ 4 เอาเพื่อนไปไหนหมด หมู่ 4
ตอนนี้กำลังรายงาน กำลังเช็คว่ามีคนมากี่คนกี่คน แต่ละหมู่ละหมู่
ยังไม่มาเหรอ
อันนี้รอบแรก รอบสอง
ต่อไปหมู่ 7 หมู่ 7 ยกมือหน่อย หมู่ 7
เข้าใจบ่
มายังหมู่ 7
รอบแรกอะ รอบเขามาลงไว้ก่อน เดี๋ยวมาประชาคมเนี่ย
หมู่ 7 ยังไม่มีใครมาเหรอ แปด หมู่ 8 ยกแล้ว หมู่ 7 ยังไม่ยก เอาหมู่ 8 หมู่ 8
มากี่นี้ ถึงอ่ะ แต่ก็ไม่มา เจ๋าบอกว่า
หมู่ 10 หมู่ 10 10 10 10
นี่ค่ะ
เอ๊ะ หนึ่ง สอง สาม หมู่ 10 นะ ตามรายชื่อนี่ 40 คน มากี่คนเนี่ย มากี่คนนะ
มาไม่หมด
หมู่ 11 หมู่ 11 โอ้ ของคำ ของคำ ได้อยู่ ได้อยู่ 52 คน มากี่คน เอาดูไว้ ดูหน้าเพื่อนไว้
หมู่ 10
เฮ้ย อ่ะ เอาลง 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 ขอโทษ ค่ะ เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนเนาะ หนูชื่อจ๋านะคะ ก็เกษตรตำบลเกาะจันทร์ วันนี้ก็มาช่วยกันมาทั้งสำนักงานเลยนะคะ แล้วก็มีสมาชิกใหม่นะคะ ของสำนักงานเกษตรอำเภอเกาะจันทร์ มาแทนพี่แน็ก รู้จักพี่แน็กไหม รู้จักเนาะ อันนี้มาแทนพี่แน็ก อ่ะ เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวค่ะ เป็นเกษตรตำบลท่าบุญมีค่ะ อ่ะ ตบมือหน่อย
ตบมือหน่อย ตอนนี้กำลังมีหัวหน้ามาใหม่ กำลังบรรยายให้พ่อแม่พี่น้องฟัง และท่านผู้มาร่วมกันประชุมใน
แล้วปุ๋ยน้ำอ่ะ ที่ว่าหมักใส่ถังใส่ตู้เย็น มีใครทำไหม
บ่มี
อ่ะ แค่จะบอกว่าตอนนี้ พอดอมาแล้ว พอดอ 1 ถุงสีแดงไปทำปุ๋ยหมักกอง พอดอ 2 ถุงสีเขียว เอาไว้ทำน้ำหมักชีวภาพ หรือว่าไหนแบบทำน้ำหมักปลา น้ำหมักหน่อกล้วยอะไรอย่างเงี้ย น้ำหมักสับปะรดอย่างเงี้ยค่ะ สามารถมาขอฟรีๆ ไปใช้ได้ จะได้ไม่เหม็นเพื่อนข้างบ้าน ใส่แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ เดือนนึง 2 เดือนก็เริ่มมาใช้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เตรียมความพร้อมแป๊บนึงเดี๋ยวเริ่มเลย
เตรียมความพร้อมแป๊บเดียว นี่ศาลา เกาะจันทร์ ฮะ พัดลมเขาก็ต้องมีอยู่ต้นเสาอ่ะ เขามีอยู่รวมเดียว คือบอกเพิ่นมารวมอยู่พุ่นมั้ง รวมเสาอะไรมั้ง ดี มื้อนี้มาศาลาวัดเกาะจันทร์ มา ประชาคมข้าว กำหนดทอดกฐินสามัคคีวัดเกาะจันทร์ คุณแม่ทองย้อยชุมพล วันที่ 10 พฤศจิกายน ทอดผ้าป่าสามัคคี ทองย้อยพร้อมลูกหลาน เป็นเจ้าภาพ อันนี้มาเที่ยววัด เบิ่งภาพฝาผนัง รู้สึกว่าสวยงาม โอ้ รู้สึกว่าผู้คนมา กัน เยอะ อุ่นหนาฝาคั่ง อุ่นหนาฝาคั่ง อันนี้เจ้าหน้าที่กำลังแนะนำตัวพวก
รับผิดชอบ ทั้งสองตำบลช่วยน้องนะคะ ตอนนี้ช่วยกันอยู่ แล้วก็มีพี่เอนะคะ พี่คมสัน วิทุรัตน์ รู้จักแกไหมคะ
คมสัน
วันนี้มากันทั้งสำนักงานค่ะ
วันนี้มาทั้งหมดสี่ จริงๆ มาห้าค่ะ แล้วก็หัวหน้ากลับไปแล้ว เนื่องจากว่าตรวจภัยพิบัติ แล้วก็ไปตกขี้โคลนกันมานะคะ หัวหน้าก็เลยต้องไปประชุมต่อ ไปล้างตัวแล้วค่ะเมื่อกี้ ส่วนหนูนะรองเท้า
กำลังเข้า
ก็ตอนนี้เนาะ ก็คือหนูจะประชาคมกับน้อง ก็เอาหมู่ 4 ก่อน หมู่ 4 ขอดูตัวจริงหน่อยค่ะ ยกมือค่ะ กี่คน หมู่ 4 สามคน จริงๆ แล้วหมู่ 4 นะคะ มีทั้งหมด 26 ราย เอาอย่างนี้เพื่อให้จบ เพื่อให้จบนะ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านจะรับรองให้ เอาเป็นว่า เดี๋ยว เอาเป็นว่าแถวนี้ แถวนี้ วนี้ ยกนี้นะคะพี่ขยับนิดนึงพี่ขยับออกนิดนึงนิดนึง ให้เป็นหมู่สี่โอเคไหมคะโอเคไหมคะ ยกมือให้หน่อยแค่นั้นแหละเพื่อให้มันจบ
อ้าว
เดี๋ยว
ยกทั้งแถบ
ซ้อมก่อนซ้อมก่อนเดี๋ยวหนูจะบอกอย่างนี้น้องจะทำหน้าที่ขาน
<laughs>
น้องจะขานชื่อให้แล้วเดี๋ยวหนูขอแจ้งอย่างนี้นะประชาคมครั้งนี้คือครั้งที่หนึ่ง
ขอยกมือด้วยนะ
เราจะมีประชาคมทั้งหมด2 ครั้งถ้าใครมาแล้วรอบที่หนึ่งรอบที่สองไม่ต้องมาเนื่องจากว่ารอบที่สองเป็นรายชื่อตกหล่นถ้ารอบที่สองเกี่ยวไปแล้วลงทะเบียนได้ไหมคะ ลงไม่ได้นะวันปลูกที่พวกหนูจะรับก็คือตั้งแต่เดือนมิถุนา จริงๆก็คือพฤษภาแหละเดือนห้านะคะจนถึงวันที่15 ตุลาเท่านั้นฟังดีๆนะคะวันปลูกนะคะไม่เกี่ยวกับเกี่ยวนะเกี่ยวเนี่ยไปเกี่ยวธันวาได้ในรอบที่สองส่วนรอบที่หนึ่งนะตอนนี้น้องบอกว่าวันที่เท่าไหร่เท่านั้นเข้าใจไหมคะเพราะว่าหนูจะไม่ทำการแก้ไขเนื่องจากว่าพวกหนูก็อยากจบเพราะว่ามันมีสองรอบแล้วพวกป้าๆเนี่ยเกิดว่ามันมีโครงการเข้ามาช่วยเหลือเราจะได้ไม่ต้องมาค้าแล้วก็ไม่ต้องมารอคนที่ไม่ได้มาโอเคไหมคะก็คือเราไม่อยากตกหล่นเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาตามนี้เลยว่าเราไม่อยากตกหล่นน้องจะทำการขานชื่อส่วนคนที่หนูบอกว่าอยู่หมู่สี่ก็คือสองสามแถวเนี้ยก็ยกมือให้น้องหน่อยก็คือช่วยกันเพราะหมู่สี่เขาจะปิดจบเลยเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านเขาจะไปตามลายเซ็นให้พวกหนูเองโอเคไหมคะถ้าหมู่ไหนไม่พร้อมหรือหมู่ไหนไม่ครบหนูจะทำแบบนี้อาจจะสลับที่อยู่ข้างหน้าแล้วลูกมันเยอะแล้วเดี๋ยวผู้ใหญ่ข้างหลังขึ้นมาโอเคไหมคะโอเคไหมคะ
โอเค อ้าวโอเคเลย โอเค โอเค
เข้าใจไหมคะโอเคตามนั้นค่ะ ไม่หมดแค่สามคนที่ลูกเขาบอกแล้ว ก็ยกแค่ให้เขามาให้
ดูเลยหาที่นั่งเลย โอ้ยหาประจองตรงนี้เลยอ่ะ
ตอนนี้กำลังขานชื่อเกษตรกร
นะคะ
กำลังขานชื่อเกษตรกร
เอาเลยเอาเลย
แปลงแรกเป็น ข้าวเจ้ากข85นะคะปลูก2ไร่นะคะ อีกแปลงหนึ่งเป็นข้าวเจ้ากข85เหมือนกันปลูก1ไร่นะคะ อีกแปลงก็เป็นกข85ปลูก2ไร่ถูกต้องไหมคะ ขอยกมือหน่อยค่ะ
เอายกมือ
อยู่ใกล้กันเด็ก อยู่ใกล้กัน
ยกแล้ว
อ๋อที่แล้วเด็กงั้นที่แล้วต้องยกสองมือ
รู้เลยก็ทำอยู่ได้
รู้เลยก็ทำอยู่ได้ยกมือแล้ว
สมหมาย นางสาวสมหมายวันทองนะคะ มีอยู่5แปลง แปลงแรกนะคะเป็นข้าวเจ้ากข85 3 ไร่ 1 งาน แปลงที่สองเป็น ข้าวเจ้ากข85 3 ไร่ 1 งาน ถูกต้องไหมคะ แปลงที่สามเป็นข้าวเจ้ากข85 1 ไร่ 3 งานไม่ใช่3 ไร่ 1 งาน
3 ไร่ 1 งาน
พี่เขาก็นับ
ก็มัน3 ไร่ 1 งานหมดอะทุกแปลงอะ
อ๋อ3 ไร่ 1 งานทุกแปลงเลยเนาะโอเคมี5 แปลงขอรับรองหน่อยค่ะ
สมศรีเตสลิ สมศรีเตสลิ
หมู่ไหนเนี่ยพี่เนี่ยครับ
สมคนต่อไปนะคะนายสมศักดิ์วันทอง ปลูกข้าวเจ้ากข85 24 ไร่
แล้วก็ชันมงคล
ทำแล้วเนี่ยทำแล้ว
คนต่อไปนะคะนายชาญมงคล จะเริญจิตสวัสดิ์ จิตสวัสดิ์
สวัสดิ์
ข้าวเจ้ากข48ปลูก5 ไร่ ขอรับรองเลยค่ะ
หมู่สี่กลับบ้านครับ
เสร็จแล้วค่ะ เวลาหนูอ่านชื่อเนาะกับพันธุ์ข้าวแล้วก็จำนวนไร่เนี่ยให้เราให้ดีๆคือเราสามารถ ดูได้เลย ว่าเจ้าหน้าที่ขีดผิดหรือเปล่าเพราะบางครั้ง อาจจะดูเลขผิดจากเลข9เป็นเลข6เนี่ยค่ะมันก็อาจจะเสียเปรียบคนเนาะให้ยกเลยว่าไม่ใช่ข้าวปลูก9 ไร่ไม่ใช่6 ไร่ ให้ยกมือเลยเนาะไม่ใช่ว่าฟังจนเพลินเงี้ยบางคนมี5 แปลงแต่หนูบอกว่ามีแค่4 แปลงเนี่ยก็ยกมือได้ว่าอีกแปลงมันตกหล่นเนาะถ้าตกหล่นปุ๊บเดี๋ยวหนูจะให้ไปที่นู่น เนาะหมู่ 3นี้ค่ะหมู่ 4เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นหมู่ 3
หมู่ 3แปลงที่ 1นะครับนางจันสงคราม ข้าวเจ้ากข85ทั้งหมด13 ไร่รับรองไหมครับ
ยกมือ
โอเคครับแปลงที่ 2ครับนางจันสงคราม ปลูกข้าวเจ้ากข85 14 ไร่ครับรับรองไหมครับ แปลงที่ 3นะครับนางจันสงครามข้าวเจ้ากข85 8 ไร่รับรองไหมครับ แปลงที่ 4นางจำปาเนียนแทง ข้าวหอมดอกมะลิ105ปลูก 4 ไร่รับรองไหมครับ นางจำปาเนียนแทงข้าวเจ้ากข61ปลูก10ปลูก 2 ไร่รับรองไหมครับ แปลงต่อไปของเจ้าป้าเนนแทนครับ ข้าวเจ้ากข61 2 ไร่รับรองไหมครับ ต่อไปนะครับเจ้าป้าเนนแทนไร่รับรองไหมครับ ต่อไปนะครับจำปาเนนแทนข้าวเจ้ากข61 2 ไร่รับรองไหมครับ
ค่อยยืนใช่ไหมเนี่ย
ต่อไปนะครับนายทวีสงคราม ข้าวเจ้ากข85 14 ไร่รับรองไหมครับ ต่อไปนะครับนายทวีสงครามข้าวเจ้ากข85 2 ไร่รับรองไหมครับ แปลงต่อไปนะครับนายทวีสงครามกข85 8 ไร่รับรองไหมครับ ต่อไปครับนางสาวนงคารปากมงคลข้าวเจ้ากข47 4 ไร่รับรองไหมครับ ต่อไปนะครับนางบุญมีสงครามข้าวเจ้ากข51 8 ไร่รับรองไหมครับ ต่อไปนางบุญมีสงครามข้าวเจ้ากข58 6 ไร่รับรองไหมครับ โอเคนางมณีคงน้อยกข47 18 ไร่รับรองครับ
ดอกไม้งามมาค้ำมาได้เลย
ไม่รู้เลยใครเป็นใคร
ใครบ้างไม่รู้นะแต่แสดงตัวนิดนึง
วันนี้ยืนขึ้น
ยกมือยกมือ ยกมือยกมือ
ไม่รู้คนไหนข47 18 ไร่รับรองไหมครับ
เอาอย่างนี้เลยนะ
ลำไยเนียนแทงยืนขึ้นครับลำไยเนียนแทงกข85 12 ไร่รับรองไหมครับ สิริวัล
ไปกินมาแบบ
สิริวัล
วานที่เพิ่งไปกิน
กข47 2 ไร่รับรองไหมครับ ยืนไปก่อนครับสิริวัลกข47 2 ไร่รับรองไหมครับ สำราญยืนขึ้นครับ สำราญอยู่ไหนครับ สำราญมาไหมครับ
ชื่อทิพย์คำเนายังอยู่นี่
ไม่ลงไหนกันเนี่ย
สำราญอยู่ไหน
เอกสารทิพย์คำเนา
ลงชื่อไหนกัน
ทิพย์คำนาวีอยู่ไหม ออกมาหาหน่อย ไม่อยู่
แล้วที่โทนอ่ะ
เอาสำราญ
นายอยู่หมู่หนึ่งเฮ้ย
มาลงนี่แล้ว ใครอีกไหมเนี่ย
แปลงต่อไปสำราญจันทร์
จันทร์หลังโค้งเหรอ
กข85 เที่ยงเที่ยง
เรียกมา
เรามี105 21 ไร่รับรองไหมครับ
นี่
นายปณีนายปณีพวงมาลัย ยืนขึ้นครับวันนี้105ปลูก12 ไร่นะครับรับรองไหมครับ ปานีหมูดี ปานีหมูดีกข43 9 ไร่ครับ นายวิทูลหมูทอง วันนี้105 3 ไร่ครับ รับรองครับสมศักดิ์คำค้าวันนี้105 9 ไร่รับรองไหมครับ สมศรีแล้วทุกวัน มา 105 105 2 ไร่ รับรองไหมครับ
มื้อนี้มา
2 3 4 5 แปลง
ฟังอันนี้เขาขอจบคลิปไว้แค่นี้ก็แล้วกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กด
ปลูกวันนี้ 105 ครับ รับรองไหมครับ สังวานสากลอยู่ไหนครับ สังวาน